สวัสดีครับผม พ้อกับน้าศักดิ์ตอนแลงๆ อะครับ มื้อนี้บ่มีหยังหลายครับ พาพี่พาน้องมากินลูกชิ้นคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย บ่มีคลิปสิถ่ายแล้วพี่น้อง มีแต่กินครับ โอ้ย เบิดหนทางเลยบัดนี้ จักสิไปแนวใดบัดนี้พี่น้องเอ้ย ถ้ากลับไปอยู่บ้านพู้นแหละครับ หลังจากสิ้นเดือนนี้ก็ได้กลับไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปต่างจังหวัด หาถ่ายอยู่ถ่ายกินอยู่ต่างจังหวัดแหละมื้อนี้ มาครับ เว้าหลายใหญ่ห่างครับ มากินลูกชิ้นนำน้าศักดิ์เด้อมื้อนี้ครับนี่ ผักก็บ่หลายแล้วครับนี่ ผักแตงกวาครับ แล้วก็ลูกชิ้นทอดครับนี่ นี่ครับ มาครับพี่น้อง มาเป็นครับพี่น้อง แนมบ่เห็น จักสิทำคลิปแนวใดพี่น้องเอ้ย จักสิปัง เฮ็ดไปกับยอดวิวก็แค่บ่ถึง 100 100 กว่าๆ เก็บเหรียญก็บ่ได้จักเทื่อ ลูกชิ้นก็ซื้อเพิ่นมาเด้อพี่น้อง บ่ได้ทอดเองครับ เพราะว่าเลิกงานมาก็ซื้อเพิ่นมาจากตลาดเนาะ ไม้ละ 10 บาท ซื้อมา 50 บาทครับ ลงทุนบ่หลาย เฮ็ดคลิปแต่ละคลิป <laughs> บ่คือบ้านอื่นเพิ่น โอ้ย กินนี่ครับพี่น้องเอ้ย กุ้ง ปลาหมึกจั่งซี้เนาะ ทุนเฮามันบ่มีครับพี่น้อง ได้ส่ำใดเอาส่ำนั้นเนาะ ลูกชิ้นก็มีลูกชิ้นหมูครับ ลูกชิ้นเอ็นหมูครับ ลูกชิ้นปลา แล้วก็สาหร่าย มาเด้อพี่น้อง มาแซ่บๆนำน้าศักดิ์ครับ ลูกชิ้นทอด เดี๋ยวจะผู้มักเนาะพี่น้องเนาะ เวลากินเปล่าๆเปล่าๆพี่น้อง เดี๋ยวมันสิสมัครมันสิสมัครเนาะ มาเด้อพี่น้อง ทุกบ้านทุกหลังคานะครับ ว่าสิเอิ้นเป็นบ้านๆก็ย่าน บ้านอื่นบ่เอิ้นบ่ได้เอิ้นก็สิน้อยใจพี่น้องเอิ้นทุกบ้านเลยครับ มากินน้ำหนาซัก ครับ ของกินกับลูกชิ้นทอดนี่แหละครับบ่ได้ของหรูหราหยังดอก กินไปกินมากับอิ่มพี่น้อง เหลือ50 บาท5ไม้ครับ เหลือคือเก่าครับเหลือประมาณไม้กว่าๆนะพี่น้อง แตงกวาก็เหลือ3หน่วย กินบ่ได้หลายคือบ้านอื่นครับพี่น้องบ้านนาซักครับกินได้ อิ่มกับเศร้าพี่น้อง กินได้ก็บ่หลายแต่หากอยากทายให้พี่น้องเบิ่งครับ หาคลิปลงแต่ละมือครับปกติมือ ลงซุมื้อแต่เดี๋ยวนี้ก็2มื้อ3มื้อไปแล้วครับลงคลิปหนึ่ง ครับพี่น้อง นาซักก็ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณทุกๆบ้านทุกหลังคาครับ นาซักก็ช่วงโมนี่ก็งานลัดโตครับไปเยี่ยมซานี่เด้อพี่น้อง ครับไป หาพี่น้องทุกคนแล้วครับ คลิปนี้นาซักอิสานบ้านบะฮีครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้สำนี้เนาะพี่น้องเนาะฝากกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับผม